ด่ามาเลยมึงด่ามาเลยมันไม่ได้อยู่ในเกม
ไอ้สอง
มาแล้วใจเย็น
มา มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วพี่ ที่รอผมไปอ่ะ
เรียกอะไรวะพี่เรียกอะไร
ผมรอจนผมรอจนเปื่อยเลยเนี่ย
เออเป็นไงน้องบอกเราเป็นเปื่อยเป็นไง
ห้องไหนอะเรียกห้องอะ
ตามเอง For roulette I do for do
คุยคุยคุย
มานะอย่างนี้
เอ้ยแล้วโยนของไป โยนของไงวะ
I will for donate
นึงนะกดที่ขวา
เฮ้ยใครมีกล้องใครมีกล้องวะพี่ใครมีกล้องวะ
ผมมี
มาแล้วไอ้พวกซื้อกล้อง
เอากล้องมาถ่ายหน่อย
เฮ้ยต้องเขนแดง
เฮ้ย
อะไร
หลอกหลอกไม่มีอะไรหรอก
I will for donate
ไอ้ตุ๊ดออกมาดิ ไอ้เหี้ย
I will for donate
มึงจะเอาเหล็กหรือมึงจะเอาเอ็นไอ้สัตว์เลือกมาไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่เรื่องปัญญาอ่อนนะชิบหาย
มึงอยากโดนวนเทียนไหมไอ้สัตว์คนในนี้รอมึงอยู่นะไอ้เหี้ย มาดิ
เออ
เฮ้ยมันเขียนนี่มันมี
ปัด
อุณหภูมิ
ghost writing ดิไอสัตว์ไม่มีใครมาดูเลยชิบหาย
เออ ghost writing หนึ่ง
เอา ghost writing ออก ghost writing
อ่า อ่าไอ้นี่อะพี่
อ๋อ
spirit box อะ
ไม่แล้วก็วิดีโอมีคนเลยดีปะ ก็วิดีโออ่ะ
ผมดูอยู่อะมันไม่มี ghost orb อะมันไม่เห็นอะปิดไฟได้ไหมอะพี่
เฮ้ยล่าอยู่ใช่ปะเสียงเท้าอ่ะ
ผมดู
ตู้เปิดได้
ไม่แน่
อ๋อเหรอ
ปิดไฟได้ไหมปิดไฟในห้องได้ไหม
ปิดแล้วปิดไปแล้วปิดไปแล้วปิดไปหมดแล้ว
แล้วเราต้องติ๊กอะไรเนี่ยจำได้แล้วติ๊กอะไรเนี่ย
เฮียเป็นคนขี้กลัวด้วยดิ
สว่างจ้าเลยพี่ไฟในห้องอะสว่างจ้า
ตายแล้วดิ
กูปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เลย
ไม่แล้วเราต้องติ๊กอะไรบ้างเนี่ย พี่เต้แคปหน้า จอส่งมาดิพี่
Ghost writing ghost writing ghost writing
เฮ้ยประตูปิด
เฮ้ยเฮ้ยลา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 
โอเคครับลาก่อนครับทุกคนลาก่อนครับทุกคน
ไปห้องนั้นแหละ
กูไปตอนนี้กูไปแน่นอน
อ้าว
ไป
อ้าว
อะไร
ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ย
อ้าวคุณอยู่ในบ้านคนเดียวเหรอเอาอยู่ใครของคนข้างนอกอะ
ใครอยู่กับกู
ปิดไฟดิ
มึงใครนี่
เฮ้ยปิดไฟ ปิดไฟดิ
มันไม่ได้ล่าไอ้นาย
นะ
นะ
แล้วไฟฉายกูอยู่ไหนกูถือไฟฉายวะ
มีเนี่ยมึงเอาไฟจ่อหน้ากูเนี่ยไอ้สัส
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไฟมันไม่กระพริบอ่ะ มันไม่ได้ล่าแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ล่ากระเหี้ยแล้ว
เปิดประตูก่อน เปิดประตูได้ป่ะ
เกียร์พี่เกียร์
ไม่ได้ล็อก
ไอ้นายปิดประตู
เปิดประตู
เปิดไม่ได้
มันเดินอยู่วะ
เดินอยู่มั้ง เต้เป็นศพรายต่อไปเหี้ย
ไอ้เต้ไอ้นี่เปิดไฟใส่
พี่อย่ามากระล่าหรอกพี่พี่เปิดไฟใส่อะ
เฮ้ยเปิดไฟห้องน้ำใส่ด้วยเหรอ
ปล่อยพื้นกูเอาออกแล้ว
Ready up ดิทุกคน
กูก็งงกูกดอยู่คนเดียวแหละ
เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ดีแล้วอ๋อเดี๋ยวเอาพี่กดอัดใหม่ อ๋อ พี่เต้ถูกแล้วพี่ไอ้ผีเนี่ยมันจะโชว์หลักฐานแค่สองอย่างพี่หลักฐานที่สามไม่โชว์เราเลยสับสนมันเลยไม่โชว์ไงเราเลยสับสนไม่เป็นไร
อ๋อ ไอ้นายผิด
นี่อย่าบอกไอ้ก่อน
ไอ้นายผิด
ไม่ได้ก็ไม่ผิดดิ
ไปไปครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เอ้ยโอ้ยมันเอาEMF 5กูไปอีกแล้ว
เอาไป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 
โยนเลยโยนเลยโอ้โหจะเล่นนี้
อีน้อยใจเหลือเกินไอ้เหี้ย
อ่า
นี่ใหญ่ยิ่งหายพี่
เอามาเล่นเลยเอามาเล่นเลยนะ
มามามาขอขาตั้งกล้องมาละมาละ
ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือไปต้องถือไปโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เขียนไม่เอา
ผีชื่อ
โหอย่างไกล
ผีชื่อเบ็ตตี้โจนผีชื่อเบ็ตตี้โจน
โรงเรียนเลยเหรอ
เอ้ยกลับได้ไหมวะ
พี่โจ
ทำไมวะ
ผีชื่อเบ็ตตี้โจน ปังกู
โอ้โห
โอ้โหใหญ่หาย ไอเนี่ยใครออกก่อนหมาจริงไอ้เหี้ยแม่งใหญ่จัดไอ้ที่จะเข้าไปข้างในออกไง
เออพี่แล้วพี่ดู fuse box อยู่ตรงไหนพี่
เฮ้ย
fuse box อะ
ใครเปิดก่อนดิกูไม่อยากไปโดนเล็งหัวคนแรกว่ะ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมดู fuse box ให้นะเดี๋ยวผมดู fuse box ให้ครับ
ได้เลยได้เลยดูเลยดูเลย
โอ้
fuse box อยู่ใต้บันไดดานขวาพี่
ไอสัตว์แบ้บอย่างมืด
บันไดขวาเฮ้ยตามมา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 
ใต้บันไดด้านขวา
แหวะอยู่
Where are you? ใต้บันไดมันก็ชั้นสองอะพี่
Give me the sign. Give me the sign.
มองไม่ค่อย ออกอะ
Where are you? Where are you?
มีใครถือมา นอกจากกูหรือเปล่า
Fuck you.
ไอสัตว์จอมืดว่ะแป๊บนึง
Fuck you. Fuck you. Fuck you.
เอา
กูเพิ่มไลท์เลยมาดิ โอ้กูขึ้นไลท์มา88
ห้องไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่สว่างให้กูสักนิดอะ ใครมันหอมอะไรวะกูรู้ว่าผี
กูอยู่ชั้นเนี่ยเลยวะ
นั่นนั่นผีหรืออะไรอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีไฟมันไม่นี่เลยนะมันอยู่ห้องไหนอยู่เนี่ย
อีกชั้นปะกูว่าอีกชั้นปะ
นั่นน่ะดิ
อุณหภูมิกูยัง20อยู่เลยกูเดินอะ
มืดมืด
เอ้ยมันเป็นผีขี้ร้อนหรือเปล่า
หรอ เดี๋ยวขอเดินให้ทั่วตึกก่อนกูยังเดินไม่ทั่วตึก
เอ้ยผีห้องน้ำปะวะดูดิเจอก่อน
ไอ้เกตตามไปดิน้อง
ขอขี้ก่อนขอขี้ก่อน
อ่ะเปิดทีละห้องเลยเปิดทีละห้องเลย
แต่
โอ้ใครไม่ลานวะ
เปิดทีละห้อง
แต่เวลาเท่านี้ผีน่าใจนี่แล้วนะพี่เซตห้องแล้วนะ
เออ
อุณหภูมิห้องน่าจะลดแล้ว
โอ้โหพี่เต้ไอ้เหี้ยแม่งมีคุณ
ผีเซ็ตห้องด้วยเหรอ
ไม่บางทีแบบก็ได้นะพี่ห้องประจำมันอะอุณหภูมิมันยังไม่ลดไง
ผีเน้น
แม่งขี้ก็ไม่ลาดไอ้สัตว์
มันต้องรอก่อนนะ
ใช่มันต้องรอสักพักหนึ่งอะ
โอ้โห
แต่นี้นานแล้วนะ
ไอ้เหี้ย พัฒนาการของ
น่าชั้นสองเองอะ
พัฒนาการไม่ค่อยดีว่ะ
กูอยู่ห้องน้ำชั้นสองอะ
เอา
กูอยู่ชั้นสองเนี่ยกูอยู่ไอ้เกตอะสอง
ไฟดับอ่ะ
เอาฟิวดับ
คน ฟิวดับผีตัดไฟ ไม่ใช่กฟผตัดไฟเฮียเปิดไฟเยอะเกิน
โอ้สิ
หรือห้องนี้วะหรือมึงคิดว่าห้องนี้
เฮ้ยผีเล่นน้ำเฮ้ยผีเล่นน้ำ
มีใครมีกล้องอะถ่ายเลย
ผมไทยเองผมไทยเอง
เฮ้ยกูว่าห้องนี้วะเดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้นี่สองสองสองเอากล้องมาเลย
นี่ไง ไหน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 
แล้วห้องนี้เหรอ
เออห้องที่มึงเปิดไฟอะใครอะไอ้เกตอะ
ผมเองพี่ผมเอง
เดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้เกต พี่ว่าห้อง
เขาอยู่ไหนวะพี่นาย
อยู่ไหนนี่เหรอ
เออพี่ว่าอยู่ในนี้ไหม
ไอ้เฮียเต้อยู่ไหนวะ
ชั้นสองไงสุดทางเดิน
พี่นายพี่เขาอยู่ไหนวะพี่ เอาทางนี้ปะโอ้โห
ข้างหลังไงเออ
อันนี้กูเมมแล้วนะกูเมมแบบเมมเยี่ยวเมมเยี่ยวเล็ดอะ
อ่ะผมมาแล้วผมมาแล้วตรงไหนตรงไหน
เนี่ยกูอยู่ไอ้เกตเนี่ย
แม่ผมมาแล้วผมมาแล้วอยู่ตรงไหน
นั่นแหละห้องนั้นอะวางตั้งยาวไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมวางตรงเนี้ย
แต่กูว่าห้องนี้ชัวร์เพราะเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วห้องนี้มันลด
ทางยาวอย่างเงี้ย
เอ้า
ห้องไหนนะ
ผีย้าย
ไม่ย้ายไม่ย้าย
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
นี่เลยนะห้อง
คิดที่แรกตรงไหนเมื่อกี้
ห้องนี้เลยเนี่ยห้องนี้เลยที่มันลดอะ
โอเคไปหน้าห้องแล้วกันนะ
เฮ้ยใครปิดไฟ
ไม่มี
Give me a sign.
ไฟตัด
อ้าวตัดมันตัดไฟ
โอ้โห ไม่ขยับเดินไปด้วย
How are you
Give me a sign.
my friend My friend
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
Give me a sign.
สักห้องหนึ่งอะกูว่ามันต้องมีสักห้องหนึ่งอะ
Hello.
ผีโซนวะเนี่ยพี่เดี๋ยวผมลองถ่ายอินเทอร์แลกกันถ้ามันติดวะถ้ามันติดก็คือใช่อ่ะ
อยู่เป็นโซนเหรอ
เออแล้วผมลองถ่าย
ผีโซนด้วยเหรอ
เออผีโซนเลย
สองนะพี่
มันจะมีผีที่อยู่ห้องเดียวกับผีที่อยู่ทั้งโซนอะ
เฮ้ยแต่อีกแล้ว ใช่ปะดูกล้องอ่ะ โอ้ไม่ใช่โอ้โหคิดเองอ่ะ ไม่ใช่ คิดเองเหรอเนี่ย
Give me a sign.
วันหลังต้องเบาๆมากแล้วเนี่ย
อ่ะ
อืม กินเองเหรอ
ดูกล้อง
Hello ไหน
ไปไปกูไปกูพาไปดู
พามาดูไหนไหนพามาเลย
ตามมาเลย
ไปเลย
แล้วใครอะถือไฟฉายอะ
ผมเองพี่
ไอ้เกสขวา ไปดูมึงอยู่
ห้องไหนเบอร์6อ่ะ
ห้องเบอร์6น่าจะโซนเนี้ยโซนเนี้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยผีล่าเนี่ย
เลยบันได
ลาก
ล่ะ
มันเอากูเลยแหละมันไม่ได้ล่าอย่างเดียว
ปิดประตูละ
อะไรมึง
ผีอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
ครับ
เรียบร้อย
แต่ exit เมื่อกี้คือตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
โซนว่าผีโซนอ่ะมันเกิดพอดีอ่ะ
โอ้โห
ออกมากินยาไหมออกมากินยาหน่อยไหม
ผีอยู่ห้องน้ำไอ้เหี้ยผีปวดขี้
ตายแล้วเหรอ
พี่เต้
ตายแล้วดิ
เอ้าชั้นบนเหรอ
ผีห้องผีห้องน้ำชั้นบน
กูได้ยินป้าย exit กูเห็นป้าย exit อะก็กล้องนี้ปะหน้าตัวนี้ปะลองดูซ้ายมืออะใช่ปะ
หรือมันลงมาแล้วเปล่าพี่
เนี่ย ไฟกูตกตรงไหนก็ตรงนั้นน่ะทุกคน
ลงมาพอดีอ่ะ
แถวนี้เหรอ
เปิดไฟเมนอ่ะ
ต้องตัวนี้เหรอ
ห้องน้ำไหนวะห้องน้ำนี่เหรอ
ตัวนี้ปะวะ
ห้องน้ำนี่เหรอพี่เต้ย
ดีป่ะ เนี่ย
โนมอกำลังใจอะมีแต่ตายอะน้องไอ้เฮ้ย
เนี่ยฝืนน้ำ
นี่เหรอห้องนี้เหรอ
เฮ้ยเอ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เย็นเย็นห้องนี้
ห้องไหน
ห้องกูเนี่ยห้องที่กูตายเนี่ย
เนี่ย
ห้องไหนแหละอ๋อห้องนี้เหรอ
ไม่มีไอมีไอ ห้องน้ำห้องน้ำ
แป๊บนึง แป๊บนึงครับป๋องกำลังไปช่วยนะน้องรอแป๊บน้องนายรอตรงนั้นนะ
ไม่มีแล้วไม่มีน้องนายเลยมีแต่ศพน้องนายเอา
ไอ้เหี้ย
แต่อีกแล้วว่า แต่ประตูโคตรบ่อย
วางไว้ตรงนี้เลยนะกูวางไว้เอ้ยล่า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 
ไอ้เนี่ยไอ้เออ
ว่าสิ่งที่เราลืมทำคือการกินไว้ เชี่ยมันออกมาจากห้องน้ำจริง
กูไป
โอเคมีคนตายละ
เฮ้ยเราขึ้นรถกดหนีได้ไหม
เฮ้ยมึงปอดแหกอีก
ของแล้วเว้ยพี่นายพี่เต้
อย่าปอดแหกดิกูยังอยู่เลยแหละ แล้วกูโดนด้วยไงไอ้สัตว์
อยู่
เรียบร้อย
มันมาแล้วพี่มาแล้วเอาตายแล้วเหรอ
อยู่จังครับ
มันหยอกมันหยอกมันหยอกมันไม่ลากกู
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นไฟแดงๆขึ้นด้วยอะ
ผีหลอกไงผีหลอก
หรอที่อะไรพี่เต้มันอยู่ไหนอะ
ใครเดิน ไอ้เกสเดินเหรอ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เดินนะ
เนี่ยแม่ซานต้าคนเป็นผีนะเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใครวางเกลือไว้ในห้องนี้วะเฮีย
เฮ้ยกูสามารถหยิบอะไรมาเล่นได้ป่าวะ
นี่ไงไอ้สัตว์ หยิบได้หยิบได้
อ่าหยิบได้พี่อะแต่ต้องเป็นของในด่านนะ
งั้นมึงเสร็จกูละไอ้พวกเฮียนี่มึงโดนกูหลอกแน่
กูคุยยังกูคุยไอ้เกสเอาไอ้นี่มาปะ มึงโยนไปเลยไหมข้างเขงอะห้องเนี้ย Keep at the side
เนี่ยเนี่ย
Where are you Can you talk Can you talk คุยดิเฮีย
เอ้ยทอกได้
ไม่มีรอยตีนดิพี่เต้
รอยแบบไหน
นี่อ่ะรอยเหยียบเนี่ย
ฟุตปรินท์ป่ะล่ะมันไม่ใช่ฟุตปรินท์นี่เดี๋ยวกูไปเอาของจากห้องนั้นมาก่อน
digital footprint
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เฮียกดออฟก็ไม่เห็นไม่เห็นเฮียอะไรเลยไอ้สัส
จริงไอ้สัตว์ไปยังไม่ได้ต้องบอกว่ากูว่าแบบมันใหญ่ไปเว้ย กูว่าเมื่อกี้ค่า
พี่เต้ไหนพี่เต้
สเต็นกูหมดเลยมันตายเลยสัตว์
กว่าจะหาห้องเจออะพี่ค่า sanity หมดแล้วอะ
ใช่
sanity อะ
กูไปเอาอุณหภูมิเอ้าแล้วใครถืออุณหภูมิกูไปวะ
อยู่ในศพผมพี่อยู่ในศพผมอยู่ในศพผม
ศพมึงอยู่ตรงไหนวะ
ห้องข้างๆเลย
พี่เต้พี่เต้พี่เต้เอาแล้วพี่
มันเอาแล้วคือ
เอาแล้วเอาแล้ว
มันเดินมาจาก
เฮ้ยพี่เต้มันเห็นกูแล้วพี่เต้
ไอ้ใครมาเดินกับกูวะน่ะไอ้คนหรือผีอะที่เดินอะ
เฮ้ย
ผีพี่ผมเองอะผี
เฮ้ย มันเอามึงเฮียอะไรมาไล่กู
แล้วผีเดินตรงไอ้สัสผีเม้ม
มันออกมาจากในห้องมันเลยพี่เต้เมื่อกี้ไฟ
อ้าวแล้วมึงเดี๋ยวมึง เจอปรมาจารย์เดดบายไอ้สัตว์ มึงเจอปรมาจารย์เดดบายที่กูเดินวนรอบโต๊ะ
เอาพี่ผมไม่มันวนเวียนอยู่ที่เดิมเลยพี่วนไป
เต้โดนแล้วเหรอ
โดนล็อกหลอกอะดิ
ไอ้สัตว์เจอผีเม้ม
ตายยังพี่เต้ตายยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่มืดแล้วมันเดินเร็วว่ะกูเลือกก่อน